ใครเคยมีปัญหาเหมือนเราบ้าง แหวนที่ใส่อยู่บางครั้งเดี๋ยวก็คับเดี๋ยวก็หลวม ไม่รู้จะทำยังไงดี จะไปเปลี่ยนไซส์มันก็เสียเวลาเนอะ เมื่อก่อนวิธีการแก้ปัญหาแหวนหลวมก็คือการใช้ด้ายพันด้านหลังของแหวน ซึ่งการใช้ด้ายก็แก้ปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่แหวนอาบน้ำ น้ำก็อาจจะทำให้ด้ายมีกลิ่นเหม็นหรือว่าขึ้นราต่างๆมากมายปัญหาที่ตามมา ซึ่งดูแล้วก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยในการทำให้แหวนพอดีกับนิ้วเรา นั่นก็คือพลาสติกยืดๆนี่เองจ้า เราก็ตัด ตัวพลาสติกยืดๆให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง ประมาณนี้พอ หลังจากนั้นนำมาใส่ร้อยที่ด้านหลังของแหวนเลย ใช้แทนตัวของ ด้ายที่เราเคยใช้ แต่ข้อดีของพลาสติก เพิ่มไซส์แหวนนี้ก็คือว่า โดนน้ำก็ไม่เป็นไร ไม่อับไม่ชื้นไม่เหม็นไม่ขึ้นรา หลังจากใส่เสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาลักษณะประมาณนี้เลยจ้า พอเราใส่แหวนเข้าไปก็จะพอดีกับนิ้วเรา ไม่หลวม แล้ว แถม ไม่อับชื้นด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอุปกรณ์และสาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องประดับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะ บ๊ายบาย กดหัวใจให้เราด้วยนะ